หากคุณเป็นคนที่สนใจในด้านไฟฟ้า ไม่ว่าจะเป็นไฟฟ้ากำลังและระบบควบคุม หรือสายอิเล็กทรอนิกส์และโทรคมนาคม ภาควิชาครุศาสตร์ไฟฟ้า เราจัดให้ เพราะที่นี่ภาควิชาครุศาสตร์ไฟฟ้า เราใช้หลักสูตรสุดทันสมัย และมีหลักสูตรที่หลากหลาย และใช้การเรียนรู้แบบลงมือทำจริงกับอุปกรณ์จริง อยากเรียนไฟฟ้า รักในการถ่ายทอด ต้องที่นี่เลย หลักสูตรครุศาสตร์อุตสาหกรรมบัณฑิต หลักสูตร สี่ ปี สาขาวิชาวิศวกรรมไฟฟ้า ที่เปิดรับน้องๆ ทั้งระดับ ปวช และน้องม หก ที่จะช่วยเสริมสร้างน้องๆ ให้มีความเข้าใจในด้านไฟฟ้า และยังช่วยให้น้องๆ มีความรู้ทางด้านการวางแผน พัฒนาการวิเคราะห์ และสร้างทักษะการบริหาร โดยใช้เทคโนโลยีที่ทันสมัย เข้ามาใช้กับการเรียนรู้ กับรายวิชาที่หลากหลาย ครบครันต่อความต้องการในการเรียนไฟฟ้า ทั้งไฟฟ้ากำลังและอิเล็กทรอนิกส์ ซึ่งสามารถสอบขอรับใบประกอบวิชาชีพครู หรือที่เราเรียกว่าใบกคจากครุสภาได้อีกด้วย ที่จะให้คุณได้ลงมือปฏิบัติจริง และยังได้เรียนรู้ด้านทฤษฎีแบบเข้มข้น กับอาจารย์ที่มีทักษะและความรู้ระดับเทพ ถ้าชอบเล่นใหญ่อะก็จัดไป กับการเรียนไฟฟ้ากำลังที่ลงมือทำจริง ในห้องปฏิบัติการด้านไฟฟ้ากำลังที่จำลองให้เหมือนอยู่ในภาคอุตสาหกรรมจริง บอกได้เลย ถูกใจสายไฟฟ้าอย่างแน่นอน สายปวสอย่าเพิ่งน้อยใจนะ เพราะว่าเรามีหลักสูตรเทียบโอนที่ออกแบบมาเพื่อคุณโดยเฉพาะ ที่เรียนแค่เพียง สาม ปี แต่ประสบการณ์เพียบ ที่ให้คุณได้นำความรู้ที่มีมาต่อยอดให้ดียิ่งขึ้น เพื่อสร้างโอกาสใหม่ๆ ในสายอาชีพแบบล้ำๆ และทั้งสองหลักสูตรนี้ยังสร้างให้คุณเป็นคุณครูที่ทันสมัยด้วยคุณวุฒิวิชาชีพกค และได้รับความรู้แบบจัดเต็ม กับรายวิชาฝึกสอนที่เสริมสร้างทักษะในการถ่ายทอดความรู้ ด้วยการจำลองการสอนให้เหมือนจริง และใช้ผู้เรียนจริงๆ อยากเป็นวิศวกรชอบความท้าทายที่นี่ที่ใช่เลย กับหลักสูตรวิศวกรรมศาสตร์บัณฑิตหลักสูตร ห้า ปี สาขาวิศวกรรมไฟฟ้าและการศึกษาที่จะให้คุณได้ความรู้แบบแน่นๆ ซึ่งสามารถขอรับคุณวุฒิวิชาชีพใบกวจากสภาวิศวกร และกคจากครุสภาได้ เรียกว่าเรียนจบแล้ว เตรียมพร้อมเป็นวิศวกรได้เลย และยังสร้างทักษะการวิเคราะห์ และการวางแผน กับรายวิชาที่สร้างความรู้แบบเข้มข้นอย่างมากมาย ให้คุณได้เรียนทั้งสายไฟฟ้ากำลังและอิเล็กทรอนิกส์ ครบจบในที่เดียวไม่เลือกไม่ได้แล้ว มาร่วมสร้างประสบการณ์ดีๆกับเราที่นี่ ภาควิชาครุศาสตร์ไฟฟ้า คณะครุศาสตร์อุตสาหกรรม มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือ